เดี๋ยวไปลองดูกันว่าอัตราเร่งของเขาจะเป็นยังไง ไปครับ คือที่ชอบมากๆ คือความปลอดภัยของเขาคือถ้าสมมติว่าไอไม่ได้เหยียบเบรกแล้วกำลังขับอยู่บนท้องถนนแบบปกติใช่ปะถ้าเอามือเผลอไปโดนเกียร์เนี่ยมันจะไม่เกิดอะไรขึ้น แต่ถ้าเราเหยียบเบรกมันถึงจะเปลี่ยนเกียร์ได้ คันนี้มีความหน่วงในการชาร์จพลังงานกลับ มันจะแบ่งเป็น 3 ระดับ ถ้าเป็นระดับที่มากที่สุดเนี่ยจากการลองขับอ่ะมันก็ยังไม่ได้หน่วงขนาดแบบหยุดนิ่งขนาดนั้น เออแต่มันยังแบบยังมีความไหลไปอยู่ โหมดการขับขี่ของคันนี้เขาจะมีอยู่ 2 โหมดหลักๆ ก็คือโหมด normal กับโหมด sport ระยะทางของคันนี้เขาวิ่งได้ 380 กิโล เหมาะกับขับในเมือง ส่วนพวงมาลัยของคันนี้นะ ความรู้สึกของไอนะ เวลาเปลี่ยนเลนนะพี่ปัง มันจะมีความช้ากว่ามือนิดนึงอะสมมติเราจะเปลี่ยนเลนใช่ปะปึ๊บอย่างเงี้ย คือมันจะไม่คมขนาดนั้น มันจะมีความแบบยวบยาบเข้าไปอีกนิดนึงอะมันจะไม่ได้ทันใจขนาดที่เราแบบเลี้ยวปุ๊บหักปั๊บ
แต่ว่าคันที่ขายจริงอ่ะเขาก็จะมีการปรับช่วงล่างให้มัน firm กว่านี้ แล้วก็มีการทดสอบมาแล้วว่าเออขับขี่ปลอดภัย
อืม
พวงมาลัยก็อาจจะดี